นี่นะคะมีกองสัตว์หลายๆตัวอยู่ในนี้ แล้วก็ตรงนี้มีการ์ดที่คู่กับสัตว์นะคะ เดี๋ยวจะลองมาถามเด็กๆดูว่า เขาจะหากันเจอไหมนะว่า ในการ์ดก็คือสัตว์ตัวไหนที่เป็นโมเดลนะคะ ตัวแรกก็คือยักษ์ค่ะ หรือจามารีเชอปันรับไปแล้ว เชอปัน จามารีตัวไหนคะลูก จามารี เชอรินเร็วช่วยหาหน่อยเร็ว จามารี เอาวางไว้ลูก เอาวางไว้ เอามาวางไว้นี่ เก่งมากค่ะ แร้ง อันนี้คือแร้งนะ นกแร้ง อันนี้ rhinoceros rhino อยู่ไหน ดูรูป ดูรูป เชลินดูรูป เก่งมากเชปัน Bear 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 เก่งมากค่ะเชลิน Quokka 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 อยู่ไหนคะ Quokka quokka หาในนี้อยู่ฝั่งนี้เชอปันอยู่ฝั่งนี้ค่ะ Quokka quokka ว้าว ว้าว อ่ะ นี่ค่ะ วาง เก่งมาก เก่งมากค่ะ เก่งมาก เซรัสกระรอกบินนะช่วยกันหาเร็วลูก เซรัสกระรอกบินค่ะ กระรอกบินอยู่ไหน เซรัส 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 เก่งมาก เอาวางไว้ วางไว้ วางไว้ เอาตัววางไว้ด้วยลูก เก่งมากค่ะ เก่งมาก เซรัสนะคะ กระรอกแอฟริกา กระรอกบินแอฟริกา ต่อไปค่ะ swan swan ค่ะ หงส์ หงส์ swan หงส์ เชลิน ช่วยหาหงส์หน่อยเร็ว หงส์อยู่ไหน หงส์ swan หงส์นี่ หงส์อยู่ไหนคะ หงส์อยู่ไหน swan หงส์ เชลินยังไม่พร้อมที่จะวาง หงส์นะคะเอาตัวใหม่ ตัวต่อไปก่อน ตัวต่อไป จากัวค่ะ จากัว จากัวค่ะ อ่ะเชลินหาซิ จากัวอยู่ไหน จากัวอยู่ไหนลูก อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยค่ะเชปัน นี่ ตัวที่ยังไม่หยิบอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยลูก เดี๋ยวหาซิ จากัวอยู่ไหน จากัว จากัว อ๋อสบอนไว้ก่อนนะโอเค จากัวอยู่ไหนชลิน จากัวอยู่ไหนคะ อ๋อฮะจากัว ไปหยิบเร็วไปหยิบเร็วหยิบจากัวหาจากัวให้หน่อย หาจากัวให้หน่อย จากัวค่ะ จากัวอยู่ไหน จากัวจากัวค่ะ โอเคเอาวาง วางวางจากัว เก่งมาก คู่ โมเดล เก่งมาก Wildebeest ช่วยกันหาสิ Wildebeest เก่งมาก อ่ะวางค่ะชลิน เก่งมากค่ะ ฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้อยู่ไหน ฟลามิงโก้ เก่งมาก นกกระจอกเทศค่ะ ostrich ตัวไหน เก่งมาก crocodile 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 ไหนคะ crocodile จระเข้ crocodile จระเข้ค่ะ โอเค เก่งมาก lion lion สิงโต สิงโตอยู่ไหน lion สิงโตอยู่ไหน โอเค เก่งมาก deer deer กวางอยู่ไหนลูก กวางอยู่ไหน อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน ช่วยกันลูกช่วยกัน เก่งมากอ่ะ เก่งมาก เก่งมาก deer gazelle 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 อยู่ไหน gazelle อยู่ไหนคะ gazelle อยู่ไหนลูก gazelle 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 เก่งจามรียักษ์ ยักษ์ จามรี จามรีอยู่ไหนชลิน โอเค ถูกต้อง ท้ายก็คืออัลปาก้ากับสวอนค่ะ ตัวที่เชอลินถืออยู่คือตัวไหนลูก อันไหน อันไหน เชอลินถือตัวอะไรอยู่ เชอลินถือตัวอะไรอยู่ เชอลินถือตัวอะไรคะ เชอลินถือตัวอะไรกวาง โอเค โอ้โห อัลปาก้า and swan ว้าว เด็กๆ จับคู่ถูกทุกตัวเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณเกือบ10 นาที
On a date night,
เชอปาน เชอปานให้เชอลินอันหนึ่ง
Oreo.
Baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. 'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day.
In the sun when I found you, the one you call. You got what I need and you always be turning my sky blue. But maybe I can't get to you, so why don't you come to stay?
'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. 'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day.